สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พามาร้านบุฟเฟ่อาหารทะเลตำทะเลเดือดครับทางออกไปหนองคายครับก่อนฮอดอ่าทางรถไฟหนองแดอยู่ซ้ายมือครับร้านนี้นี่ของกินหลากหลายขนาดโดดเด่นเรื่องอาหารทะเลพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นกุ้งกั้งปูปูนี่มีหลายยี่ห้อขนาดเด้ผมก็เลือกกินได้สองสามยี่ห้อแล้วก็สิมีอั่นของกินอีกหลากหลายโอ้ต้องไปเลือกเบิ่งเอาเด้อ เพราะว่าให้ผมมันนั่งไล่อยู่นี่มันก็หลายยี่ห้อคัก มีทั้งแบบสดพู้นเดะอยู่ในตู้เราจับขึ้นมาปิ้งได้เลย ปูไข่พู้นเดะแต่ละตัวก็ได้อะเลือกมาจัดสรรเป็นอย่างดีครับ เขาก็จะมีเตาให้เราเลือกเป็นเตาต้มแล้วก็เตาย่างเอาแบบไหนก็แล้วแต่ใจเราเลยครับ พอเลือกออกมาเราก็โอ้โหบอกก่อนว่าเขาให้ถ่านมารอบแรกแม่นรอบเดียวบ่บุเพราะว่ารอบสองผมเอิ้นไปแล้วเขาบ่มาเปลี่ยนถ่านให้จักเทื่อจากปูย่างก็กลายเป็นปูต้ม ต้มก็ต้มบ่สุกถ่านหมดซุเตาครับพี่น้องเพราะว่ามื้อที่ไปมันคนหลายเนาะก็ต้องเข้าใจเขาล่ะครับแล้วก็ส่วนอาหารทะเลก็สดไปซะทุกอย่างครับพี่น้องแต่จั่งว่าล่ะครับคันไปแล้วนี่ก็ต้องเตรียมยาถ่ายไว้แหน่จักหน่อยเพราะว่าอันของบางอย่างมันก็จะเป็นของสดเนาะอย่าไปกินหลายเด้อพี่น้องของสดนั่นกินก็เอามาเฮ็ดให้มันสุกๆมันจั่งแซ่บครับพี่น้องครับฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับร้านนี้ตำทะเลเดือดทางออกหนองคายคันไปบ่ได้ก็เสิร์ชเอาโลดเด้อพี่น้องเอ้ย